นะพี่เคยเห็นไหมที่กลางเต็นท์ออกเขาจะอยู่คูณสาม
ครับครับ
ยังอยู่เลย ไป test ผมไป test งาน Jpx Thailand มา นอน test กลางคืนมีหนาวครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบสองท่อปุ๊บเนี่ยกลางคืนเนี่ย มันจะหนาว พี่ต้องเปิดซิปเอา แล้วเต็นท์มันจะเกิดการพองตัว
เพราะเราอัดอากาศเข้าอย่างเดียว
ใช่ แต่คราวนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย อันนี้พอดี อันนี้เป็นเป็นเต็นท์ของทาง Jpx เขา เขาออกแบบมาตอนสมัยนู้นเลยตอนสมัยตัว หกพัน Btu เขาก็เลยทำระบบท่อเดียว ทางเข้าอันเดียว แล้วเขาก็เลยไปทำวิธีการมันพองตัวไงเขาก็เลยวิธีการ เปิดตรงนี้ออกไปทำให้มันระบายออกไป
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้ไม่
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปิดหมดนะ เย็นเจี๊ยบ กลางวันพี่รู้สึกว่าไงบ้างอะความเย็นตอนเนี้ย ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเราอยู่สมมติว่าพี่พี่ไป rooftop เต็นท์ใช่ไหม พี่ แอร์อยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ่า
พี่ก็ยิงริมหัวได้เลย
ปิดปิดนะ
อาจจะยื่นยื่นมือไปนิดนึงเพราะว่ามีเต็นท์ในตัว rooftop เต็นท์มันพื้นพื้นผ้ามันอาจจะหนา
ครับ
แต่อันเนี้ยพื้นผ้ามันมันมันบางมันก็เลยยิงสัญญาณอินฟราเรดทะลุกันได้เลย อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็น rooftop เต็นท์ปั๊บพี่ก็ยิงยิงยื่นมาอีกยิงไม่ ไม่ต้องยกแอร์ขึ้นไปไว้บนข้างบนให้มันนี่นี่ แต่ว่าถ้าห้องสักประมาณเพราะว่ากำหนดตารางเมตรห้องแล้วจริง ๆ แล้วนะ ก็คืออยู่ที่เขาบอกว่าอยู่ถึงถึงเก้าตารางเมตรเลย ก็คือสามเมตรคูณสามเมตร
ก็อยู่ที่หลายปัจจัยแล้ว
แต่ผมจะบอกว่าให้ความชัวร์เลย เพราะว่าผมจะคุยในเรื่องของความที่มันแม่นยำเป๊ะๆผมว่าหกตารางเมตร สบายสบาย
อืม
ห้องเดี๋ยวพอดีชั้นล่างมันจะเป็นห้องที่ผมเอาไว้เก็บแอร์
ครับครับ
เดี๋ยวพี่ลองไปดูห้องขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ผม test แหละ เย็น
ได้เลย
คราวนี้ในตัวนี้ เจ็ดพัน Btu ตัวนี้เนี่ยปุ๊บถ้าพี่ไม่เอากล่องบล็อกอากาศไปปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นเหมือนแอร์เคลื่อนที่ทั่วๆไป คือความเย็นมา แล้วความเย็นมันก็หายไป
อืม
เพราะมันดูดอากาศออกไปทิ้ง
ครับ
คำตอบที่ผมจะตอบพี่ได้ว่ากล่องลมมีหน้าที่อะไร กล่องลมมีหน้าที่เปลี่ยนให้แอร์เคลื่อนที่เป็นแอร์บ้าน โดยที่พี่ไม่ต้องไปดัดแปลงเหมือนกับคนอื่นๆเขาที่ดัดแปลงให้วุ่นวายและน่าเกลียด และในอุปชุดอุปกรณ์ครบมันมีครบหมดเลย พี่เอาไปใช้กับห้องใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าพี่ เห็นไหมครับว่าผมปล่อยทอดปล่อยลมร้อน
อ่า
ออกมาเลย แต่อันนั้นคือเป็นลักษณะคือการสลับกริว แต่ในชุดกล่องเนี้ย พี่จะเอาท่อลมเข้ามาสองเส้น
อืม
แล้วอากาศในห้องพี่ระบายไม่ดีใช่ไหมครับ เราในชุดกล่องนั้นมันก็มีชุดเซตออกมา
อืมอืม
คือหมายความว่าเซตเนี้ยคือครบ
ครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ใช้ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง พี่เก็บ แต่ละชิ้นมีราคาหมดท่อเส้นหนึ่งแปดร้อยห้าสิบบาท ในราคาที่แจ้งคือดังนั้นคือท่อแถมท่อสองเส้นแถมข้อต่อแถมแผ่นกรอบกล่องด้านหน้า อันนี้อันนั้นคือบางทีลูกค้าก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชุดตัวใหญ่มันชุดกล่องมันพันเจ็ด แต่ทำไมตัวนี้มันตั้งสองพันสี่ เพราะว่าชุดตัวใหญ่เนี่ยมันมีแค่กล่องลมแล้วก็มีท่อแล้วก็มีแผ่นสไลด์แค่นั้นเองแต่ชุดนี้มันมีท่อสองเส้นมีข้อต่อสามอันมี มีแผ่นสไลด์คือพูดง่ายๆคืออันนี้จบครบไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้ว นอกเสียจากว่า ลูกค้าไปใช้กับ rooftop เต็นท์แล้ว แล้วไม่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 เอาลักษณะคือเอาพื้นรอง แล้วเอาแอร์วางท่อมันไม่ถึง
ครับ
ก็ต้องสั่งท่อเพิ่มอีกหนึ่งเส้น รายละเอียดของแอร์มันมีอย่างนี้ แอร์ถ้าใช้งานในในในห้อง ปีหนึ่งแทบจะไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งเลย เพราะมีระบบมอเตอร์ปั่นน้ำในตัว ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเต็ม
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่ช่างจะแนะนำลูกค้าคือ เราจะถนอมเครื่อง เพราะว่าเวลามันอยู่น้ำในระบบอะแล้วบางทีเราไม่ได้เปิดใช้อะน้ำมันจะค้างอยู่ในระบบแล้วมันจะเกิดเป็นลักษณะคือคือขี้เมือก ขี้เมือกมันจะไปกั้นไอ้ทางมอเตอร์ปั่นน้ำมันก็เลยจะทำให้มันก็เลยทำให้เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ใช้พอกลับมาใช้แล้วขึ้นปัญหาเรื่องน้ำเต็มเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยน้ำทิ้งไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานหรือเราขยันขยันหน่อย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งขันน็อตสองตัวออกกล่องนี้ใส่เข้าไปคือขันน็อตออกสองตัวแล้วประกบเข้าไปแล้วเปลี่ยนน็อตเป็นน็อตยาวใส่
ครับ
ขันถ้าใครขยันนะ หรืออาจจะเดือนหนึ่งก็ได้
อ่าฮะ
ปล่อยน้ำสักทีหนึ่งไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเต็มแต่ถ้าลูกค้าเอาไปใช้ในลักษณะคือพื้นที่ภายนอก มันมีความชื้นสูง พวกเขาเรียกว่าอะไรนะความชื้นที่มันเกาะตามอะไรนะเห็นไหมเขาเรียกว่า น้ำค้างนั่นเขาเรียกว่าความชื้นสูงถ้าใช้งานในกลุ่มข้างนอก outdoor เนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำเต็มบ้าง
อืม
หรืออีกหนึ่งคือถ้าเราตั้งพื้นที่ไม่เอียงเราต้องตั้งพื้นที่แอร์เคลื่อนที่ให้ตรง ถ้าเราตั้งพื้นที่แอร์เคลื่อนที่เอียงปุ๊บจะเกิดปัญหาเรื่องน้ำเต็มทันทีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ท่องเที่ยวอ่ะพี่เป็นแนวแท่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว ถ้าเกิดพื้นพี่เอียงปั๊บพี่ก็แก้ไปเลยปล่อยน้ำทิ้งไปเลยด้านนอกไป
ครับ คือวางด้านนอกปล่อยทางนี้ด้านนอกเลย
ตัวใช่แล้วคราวนี้เนี่ยพี่จะไป พี่จะไปเที่ยวใช่ไหม พี่เต็นท์อะไรก็ได้
ครับ
เต็นท์ห้าร้อยก็ได้ เต็นท์อันละห้าร้อยก็ได้หรือจะเต็นท์อันละสองหมื่นสามหมื่นก็ได้ ทำได้ เต็นท์ใหญ่ๆใส่ที่นอนเต็นท์สองเมตรคูณสามเมตร ยังสบายเลย กลางคืนผมตีตื่นมาตีสองโอ้โหพอดีใช้ตอนนั้นไอ้ที่ไป test น่ะคือใช้รุ่น หกพัน BTU ไง
อ่า
เป็นระบบบิด ผมตื่นมาตีสองผมยังโอ้โหไม่ไหวหนาวแต่มันคุมอุณหภูมิไม่ได้ไงรุ่นนั้นน่ะ
ครับ
ผมยังต้องลุกขึ้นมาถอดปลั๊กออกเลย
อ๋อ
อ่ะ ขนาด หกพัน BTU ไปใส่ชุดกล่องลมยังเอาอยู่เลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีชุดกล่องลมปุ๊บมันจะเย็นแบบแค่เฉพาะแบบ
ด้านหน้า
มันจะไม่อุณหภูมิด้านหน้าเครื่องมันจะไม่ลดลงอย่างเงี้ยพี่รู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าว่าข้างหน้าเนี่ยมันฉ่ำขึ้น แล้วยิ่งกลางคืนยิ่งอุณหภูมิในนี้ปุ๊บมันจะฉ่ำขึ้นอีก ฉ่ำขึ้นอีก มันจะไม่คงที่ถ้าเกิดว่าไม่มีชุดกล่อง ถ้ามีชุดกล่องมันจะลงไม่ได้ได้ถึงสิบสององศา เพราะว่าอากาศในในนี้เย็นไง
คือมัน return ไปเรื่อย
ใช่มันไม่เสียเสียอากาศไงมันคือแอร์บ้านไง
ๆครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดกล่องปั๊บอุณหภูมิข้างนอกมันรับความร้อนเข้ามาที่ อี วี เอ พี สามสิบองศา ลมมันผลิตออกมายี่สิบองศามันก็คงที่อยู่ที่ยี่สิบองศา มันไม่มีชุดกล่องลมและคราวนี้ดูนะครับพี่ test นะ คราวนี้พี่รุ่นเริ่มรู้สึกเย็นแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ขนาดข้างนอกร้อนๆนะอันนี้เต็นท์บางๆนะ อ่ะ อันนี้สิบเจ็ดแล้วนะ อันนี้สิบแปดเร่งขึ้นผมจะดูให้พี่ดูว่ามันตัดที่เท่าไหร่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตัดที่ยี่สิบสี่องศา ซึ่งหมายความว่าถ้ามันได้ยี่สิบสี่องศามันก็ตัด
ครับครับ
และคราวนี้ไอ้สามบาทที่ผมบอกพี่ชั่วโมงละสามบาทอ่ะ ถ้ามันมีการตัดต่อนะ มันจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟ ซึ่งหมายความว่าไอ้สามบาทนี่คือ test นี่คือคือชั่วโมงละสามบาทของเออ rate การไฟฟ้าทั่วๆไป
ครับ
แต่ถ้าห้องเช่าเขาก็จะมี rate ในเรื่องของการบวกเข้าไป
ใช่
ใช่ไหมครับแต่สามบาทนี่ถ้าเกิดมันมีการตัดต่อมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งกับสามสิบบาท
ครับ
พี่จ่ายค่าไฟพี่ปกติแอร์เคลื่อนที่ต้องจ่ายค่าไฟเป็นพัน มันก็ลดลงสามร้อย ถ้ามันมีการตัดต่อ คราวนี้ถ้าห้องพี่ถ้าห้องพี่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 คุยผมฟังฟังเนี่ยขนาดของพี่แล้วมีการกั้นอย่างเงี้ย ผมก็ว่ายังไงก็ทำได้เพราะขนาด awning เต็นท์ยังยังได้เลย
ใช่
นะครับแต่ก็ต้องเรียนให้ทราบเลยว่า เจ็ดพัน BTU เนี่ย มีแต่ผมอะลอง test กับห้องอย่างเดียวห้องเล็กๆข้างล่างอย่างเดียว มันโอเคคราวนี้พี่เห็นไหมครับว่าความเย็นมันหายไปเลย
ใช่
แล้วพี่จะรู้สึกว่ามันร้อนขึ้น
อืม
ทำไมร้อนขึ้นรู้ไหมครับ เพราะเต็นท์มันไม่ได้เก็บเต็นท์มันมันไม่ได้กั้นความร้อน เต็นท์มันกักความเย็นไว้เฉย พี่จะเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วเริ่มรู้สึกอึดอัดหรือยังครับ
ก็เริ่มเริ่มรู้สึกแบบเหนียวนะ
เริ่มแล้วไหม มันตัดไปหายไปเลยนะฮะสามนาทีหรือ
อ๋อ
อุณหภูมิหนึ่งองศา พี่รู้สึกร้อนแล้วใช่ไหม เพราะว่าเต็นท์มันไม่ได้กั้นความร้อน
อ่าฮะ
เพราะเต็นท์มันพื้นมันบาง
ครับครับ
และข้างนอกมันร้อนสามสิบองศา พอช่วงที่มันตัดความร้อนมันเข้ามาเลย แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปใช้กับห้อง พี่ไปใช้กับห้องมันจะไม่ใช่แบบนี้
อ่า
ความฉ่ำมันมันจะยังอยู่ในห้องมันก็เหมือนแอร์บ้านแหละครับพี่จะไม่แทบจะไม่รู้สึกเลยว่า เอิ่มตัดไปแล้วมันหายไป คราวนี้เนี่ยปุ๊บเห็นไหมฮะเริ่มไหมลูกเราเราจะอธิบายให้ลูกค้ากลุ่มเต็นท์เข้าใจด้วย นะครับไม่ใช่อธิบายให้ลูกค้ากลุ่มบ้านอย่างเดียว นะครับลูกค้ากลุ่มบ้านก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อถ้ามันเป็นห้อง เนี่ยช่วงเนี้ยพี่จะไม่รู้สึกอย่างนี้
อ่า
ซึ่งหมายความว่าถ้าเปิดแป๊บเดียวเนี่ยเต็นท์ในเต็นท์อย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็ลงครับยี่สิบสี่องศาประมาณห้านาทีมันก็ลง คราวนี้ปุ๊บเนี่ย ผมจะแนะนำว่าถ้าลูกค้าที่ใช้กลุ่มของเต็นท์เนี่ยคุณตั้งยี่สิบห้าองศาไม่ได้ คุณต้องตั้งสักยี่สิบองศา ซึ่งยี่สิบองศานี่ถามว่ายี่สิบองศานี่ประหยัดไฟไหมยี่สิบองศามันก็เท่ากับยี่สิบห้าองศาแหละครับเพราะพื้นที่เต็นท์มันเล็ก ช่างนอนอ่ะช่างกดเลยสิบเจ็ดองศายังตัดเลยครับ อ่าโอเควันนี้รับตัวไหน
ตัวเจ็ดพันครับ
กล่องเอาด้วยไหมแต่กล่องส่งตามหลังให้ทีหลังนะ
ครับ
ได้เลยครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ